เป็นคันนี้เลยนะครับ Hilux Revo นะครับ Smart Cab 2.4 ENTRY Z Edition นะครับ บอกเลยคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์ 14,000 เท่านั้น รถปี 21 นะครับ ใหม่โคตรๆเดิมทั้งคัน ไม่มีการตกแต่งไม่ทำท่อไม่ทำอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับAndroid ก็มี Apple CarPlay มีให้ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำเพิ่มแถมติดกับรถไปแล้วนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับได้ง่ายในเมือง ก็บอกเลยเป็นขวัญใจสายทำอาชีพนะครับ
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar
ครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะครับที่รถมือ 2 รถสวย pcccar ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีของเรานี่เองนะครับ วันนี้มาอยู่กับรถสายทำมาหากินเป็นสายรถร่วม หรือจะขับ Lazada Shopee ก็ได้นะ บอกเลยว่าเอาง่ายถ้ายังไม่แต่งก็ดูเท่แต่งแล้วก็น่าขับนะครับ เป็นคันนี้เลยนะครับ Hilux Revo นะครับ Smart Cab 2.4 ENTRY Z Edition นะครับ บอกเลยคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์ 14,000 เท่านั้น รถปี 21 นะครับ ใหม่โคตรๆเดิมทั้งคัน ไม่มีการตกแต่งไม่ทำท่อไม่ทำอะไรเลย เอาไปสภาพเดิมๆเหมือนป้ายแดงเลยนี่ ตัวนี้เขาเรียกหน้าหมูป่านั่นเองนะครับ นี่จะมีเขี้ยวหมูป่านี้นะครับ จะเป็นโครเมียมตัดด้วยกระจังหน้าสีดำตัวนี้สวยๆนะครับ แล้วด้านข้าง ก็จะได้ล้อโตโยต้าอย่างนี้เดิมๆนะ ไม่มีการตกแต่งบอกเลย เป็นแม็กด้วยไม่ใช่กระทะยางนี่ปี 21 แต่ว่าดอกยางนี่ ใหม่มากถ้าซูมดูใกล้นี่บอกยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ด้านข้างก็เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถหมดเลยถือว่าสวยงามมากๆนะครับ มีคิ้วกันสาดได้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้ของแต่งครบนะครับ มาดูโครงสร้างกันบ้างนะว่าใหม่แค่ไหน แกะเม็ดอาร์คเลยโคตรเหนียวเลยนี่ รูกลมคมกริบนะครับ ทั้งคันรถเลยบอกเลยเม็ดอาร์คเหนียวมากได้ข้างในนี่สีดำเอาง่าย all black กันไปเลยเหมาะกับท่านชายเท่ๆหล่อๆนะครับดุๆนะครับ หรือถ้าผู้หญิงก็ขับได้นะ ก็บอกแล้วเป็นขวัญใจที่เอาไปทำเขาเรียกนะติดตู้ทึบได้ Lazada Shopee พอสร้างรายได้ท่านเดือนหนึ่งนี่ต้องมี 3-4 หมื่นแน่นอนนะครับ เพราะคนมาออกรถที่ผมเยอะมากนะ เอาไปขับอาชีพกันนะครับ เป็นติดแฟลชใช่ไหมเอ็กเพรสหรือจะเป็นนี่เอาตู้ทึบติดตรงนี้ก็ได้
ผ่อนตัวมันเองได้อะ
แน่นอน แล้วก็เวลาว่างๆอยากไปเที่ยวครอบครัวก็มี cab ไปแล้วนั่ง cab ไปได้นะครับ ก็โดยรอบนี่บอกเลยว่าสภาพดีมากๆเพราะไมล์ 14,000 เท่านั้นนะครับ ดูด้านท้ายสวยงามมากๆนะครับ นี่ ดูด้านแม็กไลเนอร์กันบ้างบอกเลยว่าใหม่มากยังไม่มีรอยขนรอยใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีที่เกี่ยวของให้ครบหมดแล้วนะ พื้นกระบะพื้นเดิมตาโตโยต้าแท้ๆแน่นอนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนมาจากรถเดิมๆเลย เน้นเดิมคันนี้เน้นเดิมนะครับ แม็กก็แม็กโตโยต้า4ล้อเหมือนเดิมสติกเกอร์ Z Edition อยู่ครบหมดนะครับ คิ้วกันศาสตร์ได้ไป2ด้านเรียบร้อย อย่างที่บอกตัวนี้นี่แอบทำโครเมียมมาด้วยนะ สวยมากเลย ที่จับตัวนี้ครอบเป็นสีดำนะครับ สวยมากนะคันนี้ ดูดิสติกเกอร์มอกอยู่ครบอ่ะใหม่แค่ไหนคิดดูเอานะครับ น็อตไม่มีการแกะการถอดแน่นอนน็อตเดิมหมดเลยนะครับน็อตฝาประตู บอกเลยร้านเรารับประกันนะครับ ไม่มีรถชนหนักไม่มีรถพลิกคว่ำไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้100%ไม่กอไมล์อีกด้วยนะครับ ยังไงดูดิ แกะให้เห็นเลยนี่แกะให้ดูยันด้านล่างเลยนะครับว่าเม็ดอาร์คเรานี่คมมาก รูกลมคมกริบอย่างนี้เลยสีดำบอกเลย all black โคตรหล่อที่สำคัญตัวนี้ เหมาะกับทำอาชีพเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับไม่เมื่อยในเมืองแน่นอนนะครับขับง่ายนะครับคันนี้ ไปเดี๋ยวดูฝากระโปรงแล้วก็เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ฟึบโอ้โห บอกเลยว่าใหม่มากๆดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็เป็นสไตล์รีโวแล้ว 2.4 นะครับก็ให้อัตราเร่งที่ดีมากขนของได้เยอะแน่นอนนะครับก็ถ้าเทียบรุ่นก็เป็น Isuzu 1.9 นะครับก็ คู่แข่งของเขาเลยนะแล้วแต่คนชอบนะชอบแบรนด์ Isuzu หรือ Toyota แต่คันนี้บอกเลยว่ารถร่วมมันไปทำเยอะมากสร้างอาชีพได้ถึง 3-4 หมื่นต่อเดือนเลยเพราะคนมาออกรถเนี่ยผมออกรถที่ผมเยอะมากเขาก็เอาไปเดิมๆใช่ไหมก็ไปติดตู้เองหรือร้านเรามีรถติดตู้อยู่แล้วแล้วแต่ทักกันมาได้ก่อนนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะนี่ น็อตเนอะเดิมๆหมดนะครับรูยังกลมคมกริบอย่างนี้หมดเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับกระบะสายทำมาหากินนะติดต่อผมเข้ามานะคันนี้นะเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าใหม่แค่ไหนนะจ๊ะเราก็อยู่ภายในรถของเจ้า Hilux Revo คันนี้แล้วบอกเลยข้างในโคตรใหม่เลยเหมือนสภาพป้ายแดงเพราะกลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะครับได้สีดำ all black สวยๆอย่างนี้นะช่องเก็บของมีให้แล้วครบคันเลยนี่เป็นไงเก็บได้สบายๆนะครับจอก็มีให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับAndroid ก็มี Apple CarPlay มีให้ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มแถมติดกับรถไปแล้วนะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับอันนี้แอร์เป็นแบบ manual ปรับได้ไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังนะจะหนาวจะเย็นแล้วแต่เราเลย Power Outlet ก็มีให้แล้วนะที่สำคัญตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับได้ง่ายในเมืองก็บอกเลยเป็นขวัญใจสายทำอาชีพนะครับเพราะว่าปกติถ้าเป็นรถแบบว่ามีคาร์นี่เมื่อยใช่ไหมขับในเมืองรถติดๆอ่ะอันนี้ตอบโจทย์
คือ cab ออโต้เนี่ยมันหายากแล้วนะ
ใช่แล้วก็มีหลายโหมดด้วยโหมด Eco ก็ประหยัดพลังงานเข้าไปอีกหรือจะเป็น Power Mode โอ้โหสุดยอดอ่ะครบครันมากไฟก็มีให้แล้วมีที่เก็บแว่นให้ครบนะครับคันนี้ช่องเก็บของก็มีให้อีก ก็บอกเลยว่าไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงที่ต้องซื้อแพงกว่าหลายแสนอันนี้ประหยัดไป 2-3 แสนแน่นอนแล้วดอกเบี้ยโคตรถูกเลยบอกมากเลย
แล้วไม่หมื่นกว่าเองเหรอ
นี่มาดูดิ ไมล์แค่ 14,000 เท่านั้นนะครับถือว่าไมล์โคตรน้อยเลย
มันต่างกับป้ายแดงตรงไหนเนี่ย
อ้าวต่างกันตรงไหนอ่ะเพิ่งมา 14,000 กว่าโลก็บอกเลยว่าสภาพนี่กิ๊บอ่ะใช้คำว่ากิ๊บดีกว่าแคบก็กว้างสบายอย่างนี้พาลูกพาเต้าไปเที่ยวได้วันหยุดหลังจากไม่ได้ทำงานใช่ไหม ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายหน้ารถกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ จบรายการรีวิวเจ้ารีโวคันนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้รถคันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนแน่นอน แล้วคันนี้นะตรวจสภาพผ่าน กู Inspection เรียบร้อยแล้ว อันนี้ธนาคารเอามาตรวจให้เองนะเราไม่ได้สั่งไปตรวจอะไรนะครับเขาตรวจให้เองเลย แล้วผ่านมาตรฐาน 5 ดาวนะครับ ช่วงล่างระบบเบรกระบบเครื่องผ่านหมดแล้ว
200 กว่าจุด
แล้วถึงได้ดอกเบี้ยพิเศษมาคือ 2.997 ปี หรือจะผ่อนน้อย 4 ปี 2.59 ออกได้ทุกอาชีพฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับ หรือท่านใดอยู่ต่างจังหวัดอยากได้คันนี้ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านส่งรถได้ฟรีด้วยนะ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อผมเข้ามานะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้ครับมีเบอร์แล้วก็ไลน์นะครับ อยากให้รีวิวรถคันไหน คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากนิดนึงนะ ก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ลาไปกับรถทำมาหากินนะครับ บอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆ ใช้งานได้จริง แล้วบอกเลยว่าโปรมากมาย